สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชม อยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดู กล้วยพิฆเนศนะฮะกล้วยพิฆเนศ ซึ่งบก.โจ้หรือนายธนิทัศน์ภูแก้วนะครับ บรรณาธิการข่าวสุรินทร์นิว ไปเขาเรียกไปอะไรนะไหว้ใช่ไหม
ไปไหว้พระพิฆเนศ
ไปไหว้พิฆเนศเผอิญว่าไปเห็นกล้วย นะมีตัวเลขนะฮะมีตัวเลข
มันจริงหรือเปล่า
จริงครับมาดูหน่อย
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
การรับชมอ่านั่นแหละ
ดูกันเองครับ ดูกันเองครับ
อ๋อให้ดูเองนะ
แล้วแต่โชค
อ่าเดี๋ยวผมไปดูดีกว่าอ่ามีตัวเลขนะมีตัวเลขนะ อ่า เนี่ยฮะ พิฆเนศที่อยู่สำนักงานข่าวสุรินทร์นิวนะครับก็เห็นเอิญว่า ว่าจะมาลาเนาะก็เห็นเหมือนกับมีตัวเลขอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรผมไม่บอกนะว่าเห็นเป็นเลขอะไรเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเลขสามเลขเก้าเลขสี่ก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับ บุญวาสนาตาใครตามมันนะครับเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ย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  เนี่ยและเนี่ยแล้วก็เนี่ย สามตัวเน้นๆนะสามตัวเน้นๆหรืออาจจะตรงนี้ก็ได้คล้ายๆเลขสองอ่ะเออแต่มันชัดนะมันชัด อ่า ใช่ว่ากล้วยพิฆเนศอ่ะกล้วยพิฆเนศ อ่าไม่แน่นะ อาจจะมาก็ได้ เห็นไหมครับแต่ผมเห็นห้า ไอ้สอง เหมือนกับห้าเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ กับห้าสี่ด้านล่าง เอาแล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะเห็น นะแล้วแต่ใครจะเห็น นี่ครับ จึงวาง วางถวายท่านนะพิฆเนศก็มีฤาษีด้วยนะฤาษี นะแล้วก็พิฆเนศ นะ ทองไหลมานะฮะทองไหลมาอยู่ด้านขวาแล้วก็ เงิน ไหลทองอยู่ด้าน ด้านซ้ายนะฮะ นี่ โอ้สาธุสาธุสาธุ ขอบารมี ขอบารมีพระพิฆเนศแล้วก็ หลวงปู่ฤาษี ประทานพรให้โชคให้ลาภกับลูกหลานที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นกล้วยนำโชคแล้วกันนะด้านล่างจะมีเต่านะเต่าเงินเต่าทองนำโชคนะครับเต่าเงินเต่าทองนำโชคตอนนี้ อืม ส่วน กล้วยนั้นเดี๋ยวลาเดี๋ยวลาทีหลังว่าจะมาลานะมาจะจะมาลาทานนี่แหละเผอิญว่าเห็นตัวเลขก็เลยเอา ถ่ายสักนิดหน่อยนะเผื่อท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่อาจจะมีดวงมีวาสนา นะเห็นตัวเลขแล้วเป็น นำไปเสี่ยงโชคนะใครที่ชื่นชอบตัวเลขนะใครที่ชื่นชอบตัวเลขก็สามารถนำไป ลองเสี่ยงโชคดูนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อืม แม่กล้วยตั้งชื่อให้ เลขกล้วยกล้วยพระพิฆเนศ <laughs> เนี่ยครับ อ่า ก็มีกี่ลูกไม่รู้นะมีหวีเดียวแต่สอง สี่ หกแปด สิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดอ่าสิบแปดผลสิบแปดลูก เนี่ยหวีหนึ่งมีสิบแปดลูกอ่ะหวีหนึ่งมีสิบแปดลูก นะ ส่วนตัวเลขก็ เนี่ยฮะตามที่เห็นเด้อ ก็ลองดูว่าใครเห็นเป็นตัวอะไร เนี่ยครับ อ่ะลองเสี่ยงทายก็ดูเนาะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละคนนะอันนี้ก็ อ่ะอย่าจริงจังมากมายกับตัวเลขนะครับอย่าจริงมากจริงจังมากมายกับตัวเลขก็ชม เพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกัน นะครับ ส่วนพิฆเนศนะก็ปู่ฤาษีก็ขอพรขอโชคขอลาภนะฮะได้นะครับผ่านออนไลน์ได้นะขอโชคขอลาภบารมีของของอ่า พระพิฆเนศแล้วก็ปู่ฤาษีนะครับ ยังไงก็ขอให้ ญาติธรรมท่านผู้ชมจงมี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับเงินทองไหลมาเทมา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ อ่ะขอให้ดูบรรยากาศเป็นนิดหนึ่งก่อนที่จะ ปิดคลิปนี้นะครับ สามารถขอพรขอโชคขอลาภ เครื่องรางของขลังจาก สำนักข่าวสุรินทร์นิวนะครับ อยู่หน้าหน้า โอเคนะครับ คงจะล่ำลากับคลิปนี้นะครับใครดูคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆมีโชคมีลาภตลอดทั้งปี โชคดี สวัสดีครับ